ในปี 2024 ที่ผ่านมาค่ะ ทาง Definit by Finnomena ได้มีการเริ่มให้คำแนะนำหุ้นรายตัว Definit SET Select หรือว่า DSS ที่เมื่อหักทุกค่าธรรมเนียมแล้วมีผลตอบแทนย้อนหลังบวก 13% ชนะ Set Total Return Index ที่บวกเพียง 1%ซึ่งผลลัพธ์นี้นะคะ ถือเป็นผลมาจากกระบวนการคัดเลือกหุ้นที่เข้มข้น ผสมผสานระหว่างปัจจัยพื้นฐานและปัจจัยทางเทคนิคควบคู่ไปกับสิ่งที่สำคัญอย่างการบริหารความเสี่ยงด้วยค่ะ โดย Definit SET Select นะคะ มีกลยุทธ์คัดเลือกหุ้นไทยเน้นๆ ไม่เกิน 20 ตัว โดยพิจารณาจาก 3 ปัจจัยหลักๆ ดังนี้ค่ะ คือ 1 เรื่องของ earning หุ้นที่ถูกปรับประมาณการกำไรขึ้นนะคะ 2 เรื่องของ valuation หุ้นที่มูลค่าถูกกว่าอุตสาหกรรมค่ะ และ 3 เรื่องของ technical หุ้นที่มีโมเมนตัมเชิงบวกของราคาในระยะสั้น ถ้าหากสนใจนะคะ สามารถรับข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Definit SET Select หรือว่าลิงก์ที่แปะไว้ได้เลยค่ะ